ฟับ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 สวัสดีครับเอกกี้ซียูครับ
สวัสดีครับ
นะฮะลุงนี้
ตอนนี้ก็เตรียมของนะคะ
สีหอบของไปทางใดล่ะบัดนี้
หลุมปูนทราย
ไปเฮ็ดห้องน้ำเขา
เฮ็ดห้องน้ำบ่
เหล็กหลา
โอ้
เฮ็ดห้องน้ำ
เดินมาส่งช่างคมแป๊บหน่อย ไปทำงาน
ว้ายยะ มีการเดินมาส่งพร้อมเด้อพี่น้อง
เราก็เริ่มลุยงานกันนะท่านผู้ชม นะวันนี้เราลุยงานเป็นวันแรกนะหยุดไปหลายวันนะ FC
ออกไปทำความดีหน่อยเนาะ
ใช่
แสดงว่าทำแต่ความชั่ว
ทุกวัน นี่นะ FC เราก็
ขาดขวดเลย
มันแข็งหรือเปล่านะ
อะไรแข็ง
ปูน
เหรอ
ผมเอาอะไรคลุมไว้อยู่
บ่แข็งดอก
เฮ้ยมันจะหัวหรือเปล่า
มันแข็งหรอก
หัวนี่ก็หัวนี่ก็หัว
มันจะหัว
ใส่กระบะเลย
เอามาเลยมาเลย
เอาใส่รถเข็นใส่รถเข็น เดี๋ยวรถเข็นมา นี่นะสิเดี๋ยวรถเข็น
ดาดาดีดาดา
นี่คือเลขมาทำความดี
โจมโจม
อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
แบบต่อเนื่อง
ก็ต่อเนื่องตลอดไป นี่คือความเห็นสี ของ
อ่า
ชัยภูมิครับนี่ความเห็น
จมรถเก๋งเลย
สีย้อมผมอ่ะ
นะครับ
นี่ FC
มาแม่ มาแม่มาแม่ มอบ่เลยถึงก่อนบ่
จะดกถุงเหรอ
อันนี้ขึ้นก่อนก็ได้มันไม่เยอะสองลูก
ยกขึ้นทางกระบะเลย
หนึ่งสอง
โอ้ยน้อง
แรงดีไม่มีตก
แรงดี
ต้องสามว่ะ
เออเล่นสองเกม
วันนี้มาลุ้นครับว่ากระบะรถกระบะนี่จะล้มหรือเปล่าตีลังกาหรือเปล่าวันนี้ เอ็ดไนขี่ไม่รอดแน่นอน
แต่ว่า กระบะปิวเลย
สังกะสีหนึ่งแผ่น
เบ้อเหมือนละอะไรไหม
เดินไป ไปพ่อเอา รถใหญ่เอา ไปพ่อไปพ่อไปละ เออไปต้อง
ถ้าก็บอกว่า
ภาษาต่างประเทศมากนะคะ
ไม่ บอกไปนั่นบอก
ฮะ อะไร
นั่นน่ะ
บางทีนะ
เกลือ
เออ
เอาไปยาวๆนี่เลยบ่ ตัวนี้
เออ
มันใกล้ๆเอง
โอ้
ตรงนี้นี่เองไม่ไกล ว่างๆเลยก็ได้
แล้ว
นี่สอดเข้าไปในนี่ เหล็กสอดไปข้างบุ เดี๋ยวนี่ออกกัน
โอ้ตัวนี้จะเฮ็ดวงกบมัน
บ่
ตัวนี้ก็เฮ็ดประตูมัน
นี่เล็กเล็กนี่ดิ
เออ
เอาไปเอาไป
ขึ้นได้แล้วนี่
ประตูเส้นหนึ่ง
วางนี่
ใช่เด็กตัวเดียวเพราะมันเนาะ
เอาไปเพื่อรถเอาไปเพื่อ
เออเพื่อนเนาะ
เอาไปเพื่อ
เก่งใช้ราคาบ่
อันนี้ใส่ไปเดียวเฮ้าอันนี้เอา ลองใส่ในนี้ดูสิเดี๋ยวเอาน้ำทับเอา
นี่บ่ นี่บ่
มันสิบ่ยาวผลบ่
จะ
เดี๋ยวทับเอา
เง่าคือ
ทับเอาได้ตัว
ตัดเลย
ฮะ
ตัดเลยนะ
จะใช้เท่าไหร่ล่ะเรายังไม่รู้เลย
เออประตูมันก็ยาสองตัวทำประตูยาสองตัวตัดครึ่งเลย จบ
เอาว่างเดี๋ยวเอาอะไรทับเอา มันไม่มีรถหรอกเราไม่ได้เข้าป่า
เอ้
เฮ้ยนี่สิเอาสินี่แหละได้
ฮะ
แบบนี้แหละ
มันปูดล้างรถคนนั้น
ทับเอา
นี่บ่อันนี้ครับบ่
แม่นแม่เรา เออเอา
ไป ไปอยู่หรอก
เอา ทำดี
เดี๋ยวลุงนี้ขึ้นเนาะ ตอนนี้ เรียบร้อย
เดี๋ยว
เรียบร้อย
รอเลยพี่น้องไปไปกัน
ได้
โหดเลย
เดี๋ยวเอาไปใส่กันได้เลยเนาะ
เหลือ
อยากโหดอยากโหด
มัดปลายให้เขาในจังหน่อยเดี๋ยวรถเขาต่ำ
ใครจะมาฟันใกล้รถเอ็มไนนะครับผม
เอาถุงมัดปลายให้เขา
อาจจะเกิดอันตรายได้ทุกเวลา
เอาถุงเอาผ้าแดงเอาหยังก็ได้
เออ
เออ เอาเต็งโม่อะไรไม่เต็งโม่น่ะนะ
มัด
เอียนนะ
อีแตงโมบ่
เอาเก้าอี้แตงโมนะมัดใส่
สีแดงสีแดง
เอาถุงมัดปลายจักหน่อยนะฮะ
นี่ FC ก็เตรียมตัวเนาะ
เดี๋ยวเขาจะ
ออกเดินทาง
ตามด่างเนาะพี่น้องเนาะ
ระยะทางก็ใกล้ๆตรงนี้ยังไม่ได้ออกถนนใหญ่
ตรงไหนตรงไหน
โอ้
จือไม่ได้ไหม
บ้านน้องกิฟเด้เทิงเขื่อนเฮานี่เด้ เขื่อนอ่างเฮานี่นะ
ออกถนนใหญ่หน่อยเดียว
อ๋อ
ออกถนนใหญ่แล้วเข้าเรียบเดียว
ว่า
มันไม่ต้องมีรถสวนมาดอก
อ๋อ
เนาะ
ดมเย็นดิ
นิดเดียวฮะ
เย็นดิ ตัวสองดิ
ถ้าเห็นปลามันนะแวะเด้อ
ที่มอง เลย
ยังไงเนี่ย
เอาเจ้าบรรทัดไปบอก
ยัง
ยังบ่เคยไป
เอายังไม่เคยไปบอก
อืม
อืม ยัง
แบบไทโซ
เหมือนบ่าวเอกกี้อยากไปนะใช่อ้อนใหญ่เลยแต่ว่าบ่าวไทโซ่เนี่ยเขาเป็นคนไม่เหยาะเยะคือเขารับงานบ้านผมแล้วเขาจะทำให้สำเร็จ
อืม
ผมสังเกตเขามาทำแต่เช้านี่คือ อันดับแรกเขา
ไม่เห็นทำอะไรเลย
กินก่อน
เรียบร้อยแล้วครับผูกไว้
แล้วก็นอนพัก ไม่เหยาะเยะ
วันนี้ไม่ได้ไปนะวันนี้นะครับ
คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อน
อ๋ออ่ะก็
เอาให้เสร็จเนาะ
ผมอยากเห็นบ้านในผมอยากเห็นมานานแล้วผมอยากให้เสร็จสักทีนะครับเข้าใจนะครับ
แค่เป็นผู้ส่งทางเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ขอเป็นผู้ส่งทาง
อย่าย่อยแย่ผมครับ
เอาไปทำงานบ่ ไปเมื่อไหร่ดิ
คนอยากอันเห็นต่อไฟให้มันแล้วยานเขาตีฟ้า
เออ ใช่ดิ
ผมพักม่าน
อันเจ้าเฮ็ดทำตีฟ้านี่ไอ้ทำตรงนี้นี่นานไหมใช้เวลานานประมาณนานไหม
โอ้อย่าว่าได้นานอยู่เด้อ
เออก็นะก็ไปเด้อวันนี้พรุ่งนี้เข้าไปผมอ่ะ
เพราะว่าเราทำประมาณครึ่งวันนะ
เออนั่นแหละ
ช่วงเที่ยงเราก็จะมาเด้
เออโอเค
หรือว่ายังไงหรือจะไปก่อนช่วงบ่ายค่อยมาทำไหม
เนาะ
เออ
เอาไปไปไป
ไป
อ่า
เพราะว่าเรา
โอ้ยลีลาอยากให้งอ
อ๋ออยากให้ง้อ
คนเกย์นะคนเกย์นะเอาใจหน่อย
ไม่ได้ไปทั้งวัน
อ่ะถ้างั้นก็ช่วงบ่ายค่อยกลับมาทำตรงนี้เพราะว่าเราทำแค่ประตูนิดเดียว
ไป โอเคโอเค
เอา
ออกปฏิบัติภารกิจแล้วพี่น้อง
ไปไปด้วยกันก่อนทั้งนั้น
ไปด้วยกันนะครับ สรุปก็ออกไปด้วยกันเนาะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวช่วงบ่ายก็ค่อยกลับมา
เออเอาใจคนเกย์หน่อยดิ
คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ
อ๋อก็ยังง้อเฉยเลย ไม่อยาก